สวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับคนมีโชค
โอ้ยแม่นยังเนาะบาด
ว่าว่าไอ้นี่เมียสั่งมากหนามาให้
ฮะ
มันเหี่ยวโพดว่าซั่น
โอ
อืม
ห้น้ามันเหี่ยวมันอายุริ้วรอยมันมีเขาเลยสั่งมากหนาไม่ร่อง
ครับ
อืม
อืม
แล้วดีบ่ปะนี่ดีบ่
เย็นอยู่แต่ว่าความหมายคือมาร่องย่ำให้ถ่ายคลิปแต่นี่
อืม
คือให้ร่องย่ำถ่ายคลิปแต่นี่เนี่ยปากติงแห้งก็บ่ได้ตอนนี้นั่น อืม
อืม
โอ้ย โอเค
อ่าบัดนี้อดสาฟังเอาเถอะ
ครับ เออ
อืมจริงได้ที่วิสอบอยู่นี่
เพิ่นเอฟ ซี สิฟังเขารู้เรื่องบ่ล่ะ
รู้เรื่องคือเก่า
รู้เรื่องอยู่ดอก
เอาเอาเอาจัดไป
เอา
วันนี้เห็นเปลี่ยนจังที่ ได้ไปตามอีกไปไอ้ เลข อ่าฮะสายเขมรลึกลับน่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ตอนแลงๆครับตอนเช้าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
บ่
ครับเดี๋ยวสิเข้าไปหาตอนแลงๆครับ
โอ้ยงัดมาให้ได้เด้อเม็ดเดียวแตกนี่สองงวดติดนี่มักแห้งแล้วล่ะไปงัดมาให้ได้เด้อ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่ครับบอกว่าอย่าลืมตาม
บ่เขาเจ้าว่างไหนเขาเจ้าเขาเจ้าให้ความสนใจหลายนี่เพราะว่า
แม่นบ่
แต่ว่าช่องผมมีคนเบิ่งเกือบแสนแล้วเด้ เขาเจ้าให้ความสนใจหลายเด้
อ่า พระเขมรลึกลับนี่บ่
แม่น
โอ้ยก็สมใจอะเนาะเม็ดเดียวแตกไผสิบ่สมใจเนาะ
เม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกงวดวันนึงให้สิบหกว่าต้องกลับพร้อมเนาะ
อืม
อืม ก็มันเหี่ยวแล้วบ่เนาะบัด บัดนี้ ประเด็นของคลิปนี้ก็คือเฮาสิมาเว้าเรื่องตัวเลขของสัปเหร่อเอก
อืม
ครับผม
ว่ามันเรื่องข่าวเด้
สับละเอกบ่
แม่นว่ามันเรื่องข่าวนี่เด้นี่เด้
เออ
เดี๋ยวได้ถาม
อ๋อหนึ่งหกแปดนะ
บอกว่าสัปเหร่อแต่
ไอ้ถามเนี่ยเบิ่งเบิ่งในกล่องอีกอย่างหนึ่งคือคนถือไฟลวกนี่
อืมเนี่ยเขาเอิ้นมาร์กหน้า
โอ้
เนี่ยเนี่ยสั่งมาให้
โอ้
เป็นสินค้าตัวทดลอง
โอ้
ที่ไปที่มา เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลาย ว่า ใจบุญได้ผัวเฒ่าแท้ว่าซั่น
อืม
โอ้ยจะเศร้าเนี่ยถอเว้าเรื่องอื่นเนี่ยถอไป นี่เว้ายังเลี้ยงเท่าๆเท่าๆเดี๋ยวนี้เว้าเลี้ยงเลขสัปเหร่อเอกนี่
เอา สับเปลือเอกแล้วครับเนาะ
อืม
งวดของหันเม็ดที่มั่นใจที่สุดหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
ครับ
แต่มาเข้าหนึ่งหกนี่เด้
ครับหกหนึ่ง
ผู้ใดตัดหน้าตัดหลังเรียนคือได้นะ
เนาะ ครับ
เอาง่ายๆท่านรถ
บานนี้เมื่อเช้านี่ พอเราอยู่หน้าร้านมอไซค์ขี่จักรยานไปผมย่างไปซื้อไอ้ปลาตองโก
ว่า อืมอืม
ไปแม่ไปแม่ว่าซั่น
ไปยังล่ะ
ให้แล้วนะเลขว่าซั่น
บ่
ครับเอาขี่จักรยานย่อยๆมา เลขหยังเหรอว่าซั่นพูนพูนถิ่มได้พูนว่าซั่น
โอ้ เพิ่นก็มานี่ล่ะมาให้สัมภาษณ์อยู่นี่ล่ะเลขได้แล้วเด้อว่าซั่น
จังวะ
อืม
อืมเลขได้แล้วเด้อว่าซั่นเลขเพิ่นว่าก็ถือว่าแน่นอนอยู่ดิ เอฟ ซี ก็ว่าว่าตามซับเลยเอกให้แน่หลายอยู่
เออ แต่ว่าเราคือส่งฝ่าวเนี่ยเมื่อเช้า
โอ้มื้อนี้งานหลายคนตายหลายว่าซั่นสิได้ไปเผาหลายศพว่าซั่นว่า
ครับ อืม
อืม บอกว่าคือมักเผาคักแน่แต่ไปเผาเถียงหน้าตู้นั่นให้แน่เด้อว่าซั่นดอก อืม อืมไปสอนปลาซิวชื่อก็
เออ
มาให้กันว่านี่ไหมไปสอนปลาซิวหัวหมกน่ะ
เออ
มาจมมาว่าจังซั่นวางซี่ก็เลยว่า สัปเหร่อเอกข่อยรู้จักสัปเหร่อเอกเป็นการส่วนตัวแล้วซั่นดอกเจ้าระวังให้ดีนะนักเผาคักเด้อนี่ซั่นดอก
อืม
อืม
ปลาซิวเราเลี้ยงไว้
อืม
ปลาซิวเราเลี้ยงไว้
โอ้ยก็อย่าว่าเลี้ยงถ้าบ่ชิวมันขึ้นมาดอกอืม
ฮะ ธรรมดาเด้ปลาซิวเราเลี้ยงไว้
บัดนี้ตัวเลขเรานี่เราบอกว่าเที่ยวก่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับ
เที่ยวนี้เราว่า พันเปอร์เซ็นต์
ฝันแล้วไปฝันไป
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ทันคักแต่ว่าตัวเลข
อ่า
อืม
ได้แล้วเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
อืมบ่ทันคักปานใดดอกว่าซั่นแต่ว่าตัวเลขได้มาแล้วโชว์ตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ครับ อืม
เห็นเห็นปะ
เห็นเห็นครับเห็นเห็น
อ่าสามศูนย์เจ็ดนะครับมีสองหางสามศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สอง
ครับ
ครับ มานี่เป็นยังไงเมื่อเช้านี้ แกได้เว้าความฝันให้ฟังคร่าวๆบ่หรือจังได พอเราส่งฝ่าวๆไหมขี่จักรยาน
เพิ่นสงวนสิทธิ์
ฮะ
มื้อเช้านี่สงวนสิทธิ์เด้อว่าซั่น
บ่
ไอ้สงวนสิทธิ์เด้อซั่นเราว่า
โอ้ รอบนี้บ่
บ่ฝัน
บ่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เว้าความฝันน่ะนะ
ครับ
แต่ว่าเอาแต่ตัวเลขไปก่อนว่าซั่น
อื
อืม
ม
เอาอันนี้ก่อนในว่าซั่นเราว่า
ครับ แล้วเราสิมาให้ให้สัมภาษณ์อีกบ่ช่วงกลาง
มามาอีกจักสองสามมื้อ
ครับ
อีกสองสามมื้อสิเอาตัวเลขมาให้ลูกพี่ว่าซั่น
ครับ
อืม
แต่เอามือเสาร์มากคือเอาตัวนี้มาฝากไว้ก่อน
อืมถือว่าเป็นเลขสวยเด้ เลขสวยเลยล่ะนี่สองเจ็ดเห็นมั้ย สองเจ็ด
เจ็ดสี่สองสองเจ็ดเนาะ
อืม แม่นแม่นเลขสวย อืมไป
เด่นอยู่ได้เลขสองงวดนี้
ไปตรงกันกับหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นให้มา
ครับ
ที่เพิ่นเข้ามานะเพิ่นให้ถือมาหลายงวด
ครับ
อาจารย์ก็ได้แต่ว่าเพิ่นหังบ่ให้เอาเลขเพิ่นลงช่อง
อืม
อืมเพิ่นก็โทรมาให้หลายเจ้าล่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มาตรงกันพอดีกับเจ็ดสอง ถือว่าเลขเจ็ดสองนี่ก็งามอยู่ดอกไว้
เอ้า
ว่าแล้วก็ได้
เมื่อวานนี่เด้ที่เข้าไป บวงสรวงมากอะ
อืมอืม
เด่นที่สุดที่อ่าแม่ครู่ผู้ดำเพิ่นให้มา เลขสองเนี่ย
อืม
เด่นที่สุด เนี่ยมีติดเด้นี่ติดสองเห็นบ่
อืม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 
เลขสองเด่นที่สุดอย่าลืมว่าแม่ครู่ถ้าบอกว่าผู้ดำถ้าบอกว่าตัวไหนเด่นที่สุดเนี่ยตัวนั้นมาเด้
อืม
ครับเพราะฉะนั้นนี่สวยเด้นี่ ถ้าให้มักก็
อืม
เนี่ยถือว่าถือว่ามักแต่ว่าบังเอิญอีกอย่างหนึ่งคือ ซี่นี่แม่ครู่พันตัดได้บัดนี้
อืม
มันก็สิเหลือเลขสองตัวนะครับแม่ครู่ตัดเข้ามาทุกงวดทุกงวดทางงวดนี้ตัวตัดก็อยู่อีกนี่
อืม
คู่นี้สิเหลือเลขสองตัวนึงเด้
อืม
น่าคิดอยู่ดิเนาะ
ครับ
จักลาบันห้าแม่ครู่ไปทวงน้ำห้าสับเปลือเอกเป็นผู้งัดขึ้นมาอีกคือบางหัน
ฮะ
สี่นี่วะ คันถ้าบ่มักสี่เนาะ
ครับ
คันว่ามักสี่นี่ก็เอาศูนย์มาใส่ลากศูนย์ลงมานี่เลย
อืมเอาว่าพากลางกันบ่
คันแม่นเอามาผ่ากลางเลยผ่ากลางเท่านั้นนี่
ครับ
เอามาใส่กลางเท่านั้นคันยกสี่ออกเอาศูนย์ใส่เลย เข้ารถเลข
อืม
ว่าเพื่อนนี่ว่าเพื่อนเลขนี่ได้มาสุงวดถือให้ว่า ในความคิดเจ้าของน่ะถูกทุกงวดนั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้ มันเอามาซื้อพันไป มักเลขทั้งอื่นบัดซื้ออีหลีน่ะ
โอ้ก็ได้ไปแต่ละหม่องมาเนาะ
มันก็ส่งเป็นตึงๆขึ้นเรื่อยจังซี่วะ เนาะ เป็นส่งตึงๆขึ้นเรื่อยจังซี่ปากเริ่ม ตึงขึ้นเรื่อยจังซี่แต่ว่า เอฟ ซี ถามอยู่ดอกมีมีขายอยู่บ่ว่าซั่นมากนะ
อืม
เนี่ยจังเสียแผ่นจังซี่มีขายอยู่บ่ว่าซั่น โอ้มีอยู่มีอยู่โทรถามใจบุญโลด อืม
มีมีอยู่ค่ะ
ดีอีหลีที่ขนาดเบิงขนาดเบิงในกล่องนี่หน้าเริ่มตึงแขนก็เริ่มตึงนำ
เดี๋ยวเด้อตึง
ขนาดมากขนาดมากถ้าหนาได้นี่แขน
มักแต่หน้าแขนเฮาตึกกระตึงนำ
แม่นตึง
อืม
ก็
น้ำข้อน้ำหยังตึงเบิด
ดีอยู่ ให้มันตึงน่ะดีแล้วไอ้ทั้งหน้าทั้งแขนนี่แต่ว่าหูน่ะอย่าตึงเด้อหูนี่ <laughs> แต่หูตึงนี่จบเลยเด้
อืม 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 กันหูตึงนี่เดี๋ยวมันนี้ มันเปลี่ยนสั้นน่ะ จะเก่าก็ได้เอ้าวันนี้
ครับ
เว้าต่อ เอฟ ซี เขาเจ้าสิหนหวยเว้าเรื่องตัวเลข บัดนี้เลขสำนักที่เข้าเนี่ย อีกมื้อสองมื้อนี่ อ่าเลขของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองสิออกมาแล้วเด้สิมาแล้วเด้
ครับ มื้อนี้เพิ่นได้มาไปมื้อนี้
โทรถามแล้วมื้อเช้านี่
บ่ครับ
ว่าท่านใด
ยังนั่นบ่
เฮาถามมาเบิ่งว่าเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่สิไปเข้ากับไผแน่
ครับ อืม
เป็นไดงวดของหนึ่งจังบ่
บน ล่างแล้วบนล่างจังๆเลยเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองครับ
โอ้ย เข้าบนล่างอย่างจังนะ ให้ว่าเป็นงวดที่เท่าไหร่งวดที่สิบสี่ งวดที่สิฮอดนี่
สิบสิบสี่หรือสิบห้า
สิบห้า
สิบสิบห้าบ่
ครับงวดที่
อืม
อืม
งวดที่ผ่านมาที่ออก
ออกแล้วนี่สิบสี่เด้
ว่า
เมื่อวันนี่
โอ้สิบห้าเป็นงวดที่สิบห้าเนาะ
สิบสี่เด้บัดนี้สิสิบห้าเด้บัดนี้
เออเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งว่าสิได้ตัวใด ก็คือเฮาเอาแนวทางมาฝากกันละไปถือตัวผิดก็อย่าว่ากันบางนี้ก็ได้
ครับ
คือสำนักใดเขานี่เฮาหมุนวันบักปิ้นนี่หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปให้ว่ามากหลาย อืมบัดเอาของเพิ่นมาแล้วเพิ่นลืมซะบ่ได้ซื้อนำซะ
ช่วง เลขสิออกเขาบ่ได้มามาย้ำกันอีกเทื่อนึง
อืมอืม
ครับมันก็เลยเขาบ่ได้มาสรุปย้ำอีกเทื่อนึงนะ
ที่จริงการเฮ็ดคลิปเนี่ยหมู่เฮาเนี่ยช่วงเลขออกก็ต้องมาย้ำเน้นย้ำอีกทีนึงแต่ว่าก็ถึงว่าเน้นย้ำคันผู้บ่มักก็บ่ซื้อ
ก็เลยลืม อ่า ครับ
ส่วนสิฮอดมื้อเลขออกมันมีผู้มันมีเลขในใจแล้วเดิคน
มีแล้ว
แม่นบ่
ครับแม่น
ส่วนสิฮอดจ้อมื้อเลขออกมันมีเลขในใจแล้วผู้ใดมาเว้านี่ก็เข้าหูนี่ทะลุหูนี่ปุ๊ดเลย
อืมเลขเพราะว่าเลขเจ้าของอยู่ในใจเรียบร้อยแล้ว
แม่น ก็คือบ่หัวซ่าแล้วนะโอ้ยไผสิเว้าตัวใดก็อย่าถ้ากูมักตัวนี้กูฝันพอแห้งแล้ว
ครับ
เมื่อคืนนี่กูฝันแล้วมันว่า
ครับ
ฝันดีแล้ว
อืม
หรือลางเที่ยกำลังเสี่ยงเลขจังซี้ นอนเสี่ยงเลขยามคืนนี่ฝันนี่โอ้ยเข้าทางเมื่องวดที่เสียเงินเห็นว่างวดนั้นชื่อได้ว่า
เอ๊ะ
งวดที่เสียเงินน่ะโอ้ยเบิดแต่ว่าซื้อเลขตัวเดียวหมื่นนึง
เป็นหยังมันฝันย่ำได้มั่นใจบ่หรือไปนะ
ฝันดีน่ะเนาะ
บ่
เออสาธุเด้อคันผู้ขานอนคืนนี่ให้ ฝันว่าได้นั่นได้นี่เด้อว่าซั่น
ครับได้หยังบัดนี้ในความฝัน
หืม
ได้หยังในความฝัน
ไอ้ฝันว่าได้จับปูจับปลาจับนั่นจับนี่นะคันยามเฮาฝันเฮาเสี่ยงเลขเด้
อื
อันฝันห้านี่ก็จักแนวได้กับว่าฝันตรงกับคำอธิษฐานพอดีดึกไปหมื่นหนึ่งอีก
เป็นไงออกมา
คนละทีบ โอ
<laughs> ตีลังกาปานนังกิ่งกำลังไว้ในเหรอ้
้ โอ ยแย่แย่ เพราะฉะนั้นก็ เอาง่ายๆว่า ความฝันนั้นบ่เป็นตาพึ่งเสียดอกพ่อพี่น้องเอาของเสียเอาโซ่ไขมันมันล่ะที่กิ่งแล้วก็ได้เนาะ อืม
มันก็สิมี คือ เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นก็สิฮู้ตัวของเพิ่นดีอยู่ดอกคือบางคนนี่ฝันเชื่อถือได้เด้
อืม อืม
บางคนนี่ฝันเชื่อถือบ่ได้
อืม
อ่า ถ้าคนที่ฝันเชื่อถือได้นี่เพิ่นบ่ค่อยฝันพอเพิ่นฝันปุ๊บเพิ่นเสี่ยงเลขฝันปุ๊บนี่
อืม
แม่นละหม้องหัน
อืม
โยนเลยเพิ่นก็ได้
ครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่คนนำครับในส่วนความฝัน
อืมครับครับครับ เอาวันนี้ก็สิมาสรุปเนาะเลขสัปเหร่อเอกอืมวันนี้ซะวันนี้เอา มักตัวใดวะ คนมีโชค
ผมก็มักเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วงวดนี้
อืมเป็นในชุดสามตัวบน
ครับ
แต่วันยังบ่เน้นดอกว่าชุดใดน่ะ
ถ้าให้มักเด้อถ้าตามถ้าคนมีโชคมักงวดนี้เด้อ เลขสองหางเนี่ยสิจับเล่นแค่สองคู่
อืม
เอ่อเลือกซื้อได้สองคู่เอาตัวยุกลางทิ้งทั้งสองเลย
อืมอืม
นั่นล่ะ
เอาชนกันเลย
แมนเอาตัวยุกลางทิ้ง
สามเจ็ดกับเจ็ดสอง
แมนครับ
โอ้ข่อยอยากเอาอันนี้ลงมาใส่ศูนย์สองนั่นอีกจะหางนี่
อ่าเอาศูนย์มาใส่สองบ่
แม้นเอาศูนย์มาใส่สองกะจิมีเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์
แล้วก็ ศูนย์สองสองศูนย์มันบ่อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะ
เนี่ย ชอบชอบส่วนตัว
ครับผม
อืม
ส่วน เอฟ ซี เบิ่งแล้วมักตัวไหนก็
อืม
ลองพิจารณาเบิ่ง
อืม
ครับ
อืมแม่น แต่เนาะ
ครับ
อ่าก็ถือว่าชัดเจนสำหรับเลขสัปเหร่อเอกนะครับเด้อเอาไปเปลี่ยนแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวเจ้ามือเจ้าเว้นสัปเหร่อเอกมาเน้นย้ำตัวใดก็สิเว้าสู่ฟังอีกที่หนึ่ง อืม อันนี้ก็คือคร่าวๆสักก่อนวันถัดไป
ครับ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวให้มือใดคนตายหน่อยๆก่อนเนาะเพิ่นสิได้มานั่งเว้าได้
อืมอืมโอ้ใส่ดีอยู่ตัวละอันนี้ก็ได้ อืมนี่ใส่ดีอยู่ใส่ดีอยู่
เอ้า
มันเย็นดี
นี่เลยอันนึงแหม
อ๋ออันนี้พ่อเซียนแก่นเขาลงไปแล้ว
เฮาสิไปตามเพิ่นมื้อใด
โอ้พ่อเซียนแก่นบ่
นี่
โอ้พ่อเซียนแก่นนี่เดี๋ยวต้องหาจังหวะเพราะว่าเพิ่นยากงานเฮาไปกวนเพิ่นหลายก็บ่ได้
ครับ อื
เพิ่นบัดสิว่าเฮาบ่รู้จักความนะที่จริงเฮาก็บ่อยากรู้จักความคือกันนั่นล่ะ
ม ครับ
อืม
อืมเฮาก็อยากได้เลขเนาะ เพิ่นก็คันไปกวนเพิ่นหลายมันสิเสียเวลาเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นจังซี่นะ
ครับ
ต้องให้เพิ่นว่างๆแต่ว่าที่จริงแล้วเลขเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วที่ต่อมาเนาะ
เนาะ แมนแมนเพราะเส้นแกนนี่คือ
คันผู้ตามพ่อเซียนแก่นนี่โอ้ให้ว่า
ว่างบ่ได้เลย ครับ
สุดยอดเลย เนาะ
แมนแมน
เอาเอาสั้นตัว
ครับผม
ครับ
เนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ครับผม
คร
ครั
ับ
ครับขอบคุณคนมีโชคหลายๆครับผมครับ
บผมครับ